สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ Garden Corner by หนึ่งนะ วันนี้เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ ช่วงนี้นะคะเขาก็ฮิตพวกไม้ด่างกันใช่ไหมคะ กุหลาบก็มีเป็นแบบใบด่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกค่ะว่า ถ้าเราเห็นกุหลาบใบด่างแบบนี้นะคะ ห้ามเก็บไว้หรืออย่าซื้อเป็นอันขาดนะคะ เขาไม่ใช่ด่าง เพราะว่ากลายพันธุ์นะคะ แต่เขาด่างเพราะเขาเป็นโรคนะคะ ซึ่งรักษาได้ยากมาก ถ้าเกิดใครซื้อนะคะ กรุณาเอาไปเผาทิ้งหรือเขวี้ยงทิ้งนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นใบด่างอย่างนี้ค่ะ เกิดจากไวรัสโมเสกนะคะทำให้เขาใบด่างค่ะ ซึ่งเป็นโรคกุหลาบชนิดหนึ่งนะคะ เราถ้าเกิดว่าเจอตามร้านค้าหรือว่าเกิดขึ้นในสวนของเพื่อนๆเนี่ย อย่าลืมถอนทิ้งนะคะ ถ้าเกิดตามร้านค้าก็อย่าซื้อมาเป็นอันขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย กุหลาบที่บ้านของเพื่อนๆอาจจะเป็นโรคนี้ด้วยนะคะ โรคนี้เนี่ยจะทำให้ต้นกุหลาบของเราเนี่ยชนะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ปลูกไปก็ไม่งามนะคะ ทางที่ดีเราก็อย่าให้มันเป็นดีกว่านะคะ ส่วนสาเหตุนี้ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรที่แน่ชัดนะคะ ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันมายังไงนะคะ แต่ว่าก็เบื้องต้นน่าจะเกิดจากพวกแมลงปากดูดอะค่ะ มันก็เลยแพร่พันธุ์แพร่ขยายเชื้อได้นะคะ ทางหนึ่งแล้วก็อาจจะมาทางดินก็ได้นะคะ ดินอาจจะมีเชื้อไวรัสถ้าเป็นต้นแบบนี้นะคะ แนะนำว่าทั้งดินนะคะ ก็ควรจะทิ้งนะคะ แล้วก็ต้นก็ควรจะเผาทิ้งค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามว่ากุหลาบของเพื่อนๆชื่ออะไร หรือมีคำถามเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ สามารถส่งรูปภาพนะคะ ที่เพจเกษตรริมรั้วบ้านฝากไว้ในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาตอบให้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ